สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โครงการระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและสถานีขนส่งผู้โดยสารอากาศยานในเมืองค่ะ วันนี้เป็นการทดสอบระบบครั้งที่สองค่ะ นับจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดทดสอบระบบมาตั้งแต่วันพุธที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมาค่ะ สำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยมีความยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านที่ร่วมทดสอบระบบในวันนี้ค่ะ สำหรับโครงการระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและสถานีขนส่งผู้โดยสารอากาศยานในเมืองนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการรับส่งผู้โดยสารในเมือง ที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สะดวก รวดเร็วและคล่องตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการคมนาคม พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาการจราจรที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ รถที่ให้บริการเป็นระบบรถไฟฟ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งทางยกระดับเลียบทางรถไฟสายตะวันออก ระยะทางประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ผ่านจำนวนทั้งหมด แปด สถานีค่ะ และสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่น คนต่อวันต่อทิศทาง สำหรับผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการอยู่ในขณะนี้นะคะ รถคันนี้เราเรียกว่ารถ City Line หรือเราเรียกว่ารถไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือ เอส เอ City Line ซึ่งจะเป็นขบวนรถสีฟ้าค่ะ กับอีกหนึ่งระบวงก็คือรถไฟฟ้าด่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือที่เราเรียกว่า เอ่อ เอส เอ Express Line ค่ะ ซึ่งรถ City Line จะวิ่งด้วยความเร็วปกติ แต่สำหรับรถ Express Line จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รถไฟฟ้าด่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือที่เรียกกันว่า เอส เอ Express เป็นขบวนรถที่เปิดรับส่งผู้โดยสารระหว่างสถานีท่าอากาศยานในเมือง หรือที่ทุกท่านขึ้นมาคือสถานีรถไฟฟ้ามักกะสัน เราเรียกว่าสถานี บี แคท ย่อมาจาก Bangkok City Air Terminal จากมักกะสันถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีค่ะ โดยจะจอดรับส่งผู้โดยสารเฉพาะสถานีมักกะสันซึ่งเป็นสถานีต้นทาง ถึงสถานีปลายทางสถานีสุวรรณภูมิเท่านั้นค่ะ สำหรับรถไฟฟ้าด่วนเอ็กซ์เพรสจะเปิดให้บริการทั้งหมด สี่ ขบวน โดยแต่ละขบวนจะประกอบไปด้วยตู้โดยสาร สาม ตู้ มีที่นั่งบริการผู้โดยสารจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง และตู้ขนส่งสัมภาระ หนึ่ง ตู้ รวมเป็นทั้งหมด สี่ ตู้ค่ะ สำหรับขบวนรถที่ท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นขบวนรถไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือที่เราเรียกว่า City Line เป็นขบวนรถที่รับส่งผู้โดยสารระหว่างสถานีพญาไทถึงสถานีปลายทางที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใน สามสิบ นาทีค่ะ โดยจอดรับส่งผู้โดยสารอีก หก สถานีด้วยกัน สำหรับสถานี ที่ท่านทุกท่านกำลังจะผ่านนะคะ จากสถานีมักกะสันก็คือสถานีรามคำแหงค่ะ ขณะนี้เราจอดอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีรามคำแหงนะคะ ซึ่งเรากำลังรอสัญญาณที่จะเดินทางต่อไปยังสถานีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ สำหรับสถานี